ท่านผู้ชมครับการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยวันนี้ ในส่วนของกรีฑามีชิงกันหลายเหรียญทอง ซึ่งกระโดดไกลหญิงครับเหรียญทองตกเป็นของนักกระโดดไกลสาวจากจังหวัดนครปฐมด้วยการเฉือนคู่แข่งเพียงแค่เซนเดียวเท่านั้นครับ วันนี้เป็นการแข่งขันชิงเหรียญทองเป็นวันแรก เริ่มต้นกันที่การแข่งขันกรีฑาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ประเภทกระโดดไกลหญิงพิการทางหู โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 8 คน ซึ่งการแข่งขันต้องขับเคี่ยวกันจนถึงครั้งสุดท้าย ผลปรากฏว่าบุษบาทองอาสา นักกระโดดไกลหญิงจากจังหวัดนครปฐมพลิกล็อกด้วยการคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ ด้วยสถิติ 4.28 เมตร ดีกว่าวาสนาโอดน้อย จากจังหวัดลพบุรีเพียงแค่ 1 เซนติเมตรเท่านั้น ส่วนเหรียญทองแดงได้แก่สุภาวดีชัยชนะจากจังหวัดสุรินทร์ 4.19 เมตร กระโดดสูงชายพิการทางแขน มีนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันเพียงแค่ 2 คน เหรียญทองจึงตกเป็นของสงัดชัยคินี จากกรุงเทพมหานคร 1.40 เมตร เหรียญเงินภูชิตนันชนะ จากจังหวัดหนองคาย 1 เมตร 35 เซนติเมตร ปืนยาวอัดลมหญิงระยะ 10 เมตร โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันกันแค่ 4 คน ทุกคนยิงเท่ากันคนละ 60 นัด ในเวลา 1 ชั่วโมง ผลปรากฏว่าเหรียญทองตกเป็นของวาสนาเกียรติจรัสกุล นักแม่นปืนสาวทีมชาติไทยจากจังหวัดนนทบุรี 374 คะแนน เหรียญเงินจิราการมากบุญธรรม นักแม่นปืนสาวทีมชาติไทยของเจ้าภาพ 365 คะแนน และเหรียญทองแดง ชุติมาแสนล่า จากจังหวัดนนทบุรี 347 คะแนน เทเบิลเทนนิสชายเดี่ยวพิการทางปัญญารอบชิงชนะเลิศ ณรงค์ศักดิ์แปลงใจนักปิงปองจากจังหวัดแพร่ ในชุดเสื้อสีฟ้า ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เป็นฝ่ายชนะนรุตตะคำนักปิงปองจากจังหวัดเชียงใหม่ 3 เกมรวด 11-5 11-6 และ 13-11 คว้าเหรียญทองไปครองสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันที่เพิ่งจะจบลงไปเมื่อสักครู่นี้ ความยิ่งใหญ่ความสวยงาม ไม่แพ้พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ซึ่งบรรยากาศทั้งหมด ทีมข่าวทีสปอร์ตจะนำมาเสนอให้ชมกันอย่างจุใจ ในช่วงข่าวภาคเช้า ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป เอกชัยพวงทองถ่ายภาพ ชนะพัฒนผล รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรี